ดูเป็นตัว สว่านแท่นนะครับ สว่านแท่น ยี่ห้อTIGER นะครับผมเป็นสว่านแท่น4หุนนะครับหมายถึงว่าปากจับดอกสว่านได้4หุนนะครับผมรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ 1/3 HP หรือว่า 1/3 แรงม้านั่นเองนะครับผม250 วัตต์ ใช้กระแสไฟอยู่ที่ประมาณ230 โวลต์นะครับ spin speed รอบนะครับผมตั้งแต่515 ถึง 2,580 อันนี้ก็คือการตั้งสายพานของเรานั่นเองนะครับ ความสูง 580 มิลลิเมตร58 เซนนะครับ น้ำหนัก 20 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับผมว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากเป็นคู่มือนะครับผมคู่มือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับผม แค่นี้ อันนี้เป็นตัวฐานนะครับ ฐานรองด้านล่างนะครับฐานรองตัวเครื่อง มือจับนะครับแล้วก็อะไรพวกหกเหลี่ยมพวกนั้นต่างๆครับ แล้วก็เป็นหัวจับสว่าน หัวจับดอกสว่านตรงนี้ ก่อนตัวเครื่อง ตัวหนอนตรงนี้เราออกมาครับ ล็อกตัวหนอนเรียบร้อย ที่ตัวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดแบบล็อกนะครับ ต้องการเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ เสียงเงียบทุ่นนิ่งดีนะครับ สำหรับการเจาะไม้เนี่ยสำหรับสว่านพวกนี้มันทดสอบมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากอยู่แล้วนะครับเราจะดูแค่ว่าไอ้ตัว ดอกสว่านเนี่ยมันนิ่งหรือเปล่ามันแกว่งหรือเปล่านะครับทุ่นมันตรงหรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าเราต้องการปรับให้รอบมันเร็วขึ้นให้มันกินเนื้อไม้ได้ละเอียดขึ้นเราก็ปรับได้นะครับผม การทดสอบไม้ก็ มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับไม้มัน เนื้อมวลมันเบาอยู่แล้วตัวนี้ผมปรับมาที่ล่างสุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบดูนะครับ รอบจะช้านะครับ ดูที่ดอกสว่านจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่า รอบมันช้านะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับบนสุดดูครับผม รอบก็จะจัดประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็ งานก็จะละเอียดขึ้นนะครับ
ครับการทดสอบก็เสร็จไปแล้วนะครับผมเครื่องนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับก็คือเหมาะกับงานเบาๆนะครับถ้าเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กบางนะครับถ้าเป็นเหล็ก2มิลขึ้นไปก็ควรจะใช้ร่วมกับน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็มีดอกสว่านเล็กเจาะนำไปก่อนนะครับส่วนการเจาะไม้เจาะอลูมิเนียมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี้เจาะได้นะครับผม ยังไงก็ลองพิจารณาดูหน้างานว่าเหมาะสมกับตัวเครื่องขนาดเล็กแบบนี้ไหมนะครับถ้าเป็นเจาะเหล็กหนาหรือใช้งานหนักนะครับก็ควรจะเป็นรุ่นที่ใหญ่มากกว่านี้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ